วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องการทำแมสนะครับหน้ากากอนามัยแบบมีฟิลเตอร์กันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยในการทำแมสเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ ดังกล่าวนะครับก็คือว่าหนึ่งเลยก็จะเป็นเรื่องของผ้าขาวม้านะครับ สองกรรไกรครับ สาม ยางทำสำหรับทำสายคล้องหูนะครับ เข็มเย็บผ้า เข็มหมุดปักผ้า แล้วก็ด้าย ชอล์กสำหรับวาด แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไม้บรรทัดนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวที่เป็นในเรื่องของ pattern แมสนะครับ แมสในตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราปกติเนี่ยถ้าเราทำในเรื่องของแมสที่เป็น แบบสี่ชั้นหรือสามชั้นธรรมดาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นหน้ากากแบบนี้ไปเลยแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเป็นเรื่องของที่มีฟิลเตอร์เข้ามาช่วยนะครับเราก็ใช้เป็น pattern ตัวนี้เหมือนกันแต่เราจะตัด จากหางตรงนี้ออกมาให้เหลืออยู่แค่นี้นะครับเพื่อจะทำเป็นตัวสำหรับใส่ฟิลเตอร์นะครับแมสรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวการขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าสู่กระบวนการตัดเย็บแมสเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือนำผ้าขาวม้าที่เรามีอยู่นะครับหรือผ้าอะไรก็ได้เนี่ยไปทำความสะอาดโดยการซักนะครับแล้วก็ตากแดดเพื่อที่ฆ่าเชื้อโรคหรือฆ่าไรฝุ่นออกจากผ้าก่อนที่จะนำมาตัดเย็บเป็น ชิ้นงานนะครับ ผ้าที่ใช้นะครับถ้าจะให้คำนวณง่ายๆเลยก็คือว่าผ้าเนี่ยควรจะตัดประมาณห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบเซนเพื่อที่จะได้คำนวณในเรื่องของจำนวนของปริมาณที่เราจะต้องการแมสออกมาได้ เขาเรียกอะไรสม่ำเสมอนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าเราเนี่ยหน้ากว้างเก้าสิบเซนนะครับแล้วก็ตัดที่ความกว้าง เก้าสิบคูณห้าสิบ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอหลังจากตัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราเอานำผ้าขาวม้ามาปูบนโต๊ะ พับครึ่ง มาพับเลยครับ เราพับครึ่งอีกทบหนึ่งนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตัดแพทเทิร์นของเรานะครับ จากนั้นเราก็ใช้กระดาษ วางลงไปบน บนผ้า ทีนี้ว่าถ้าในกรณีว่าเราอยากจะให้ออกมาลายจะสวยขึ้นเราก็สามารถจะวางทะแยงทะแยงก็ได้หรือจะวางแนวตรงก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราที่เราจะได้แพทเทิร์นออกมาแบบหน้าตายังไง เสร็จแล้วเราก็วางนะครับอ่ะมาวาดแล้วก็นำชอล์กมาเขียน ชิ้นที่หนึ่งนะครับเราจะทำการตัดชิ้นอย่างเงี้ยทั้งหมดสี่ชิ้นแต่ในเมื่อเราพับทบไปแล้วเนี่ยเราจะทำการวาดแค่สองครั้งนะครับ อันนี้วาดครั้งที่สองครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เนี่ยเราก็จะมาวางตรงบนนี้ นะครับ เป็นอะไรฟิลเตอร์ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราป้องกันโดยการเวลาเราวาดไปเนี่ยพอเราวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราตัดเลยมันจะทำให้ pattern เราเคลื่อนนะครับเราก็ต้องใช้เข็มหมุดเนี่ยช่วยในการยึดพื้นที่ก่อนที่จะทำการตัดนะครับ เราทำการกลัดให้ครบนะครับทั้งทั้งสาม แบบที่เราวาดออกออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผ้ามันดิ้น เมื่อเราวาดกลัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการตัด ตามรอยที่เราวาดไว้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ pattern ที่เราได้เตรียมมาเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะใช้กับเครื่องในเรื่องของการใช้จักรเย็บผ้าโดยการเย็บในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเย็บโดยโดยการที่ใช้ระยะหนึ่งฝีเข็ม เอ้ยหนึ่งหนึ่งตีนผีนะครับเพื่อที่จะให้ได้ออกมาแม้เนี่ยได้เข้าทรงมากที่สุดนะครับ แต่ว่าทอรอบนี้เนี่ยด้วยที่ว่าเราอาจจะเป็นพื้นที่จำกัดเราจะใช้เข็มนะครับหรือบางบ้านเนี่ยที่ไม่ไม่มีมีจักรเย็บผ้าก็สามารถใช้เข็มเนี่ยในการเย็บได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บในขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราตัดจากตาม pattern นั้นนะครับเราจะได้ทรงประมาณนี้นะครับทั้งสามแบบ นะครับ พอหลังจากได้เราปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการแกะ เข็มหมุดออก เก็บเข็มหมุด ในขั้นต่อไปเราจะทำการเย็บ โดยการใช้เข็มเย็บด้ายนะครับเข็มเนี่ยก็คือเราจะใช้ ที่เราเอามาสาธิตวันนี้คือจะเป็นเข็มเบอร์เจ็ดเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยอาจจะ ถ้าเล็กเกินเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่าจะได้ฝีเข็มที่ละเอียดแต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าติดปัญหาว่าบางคนจะร้อยเข็มไม่ได้เราก็เลยใช้เข็มที่มีขนาดที่ปานกลางนะครับเอานำเข้ามาร้อยแทนก็คือ สามารถร้อยง่ายแล้วก็ได้เยอะมาเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นฝีเข็มให้เห็นชัดเจนนะครับ เบื้องต้นนะครับนำชิ้นผ้าที่เราตัดออกมาได้เนี่ยสองชิ้น สองชิ้นนะครับมาประกบกัน เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีในเรื่องของด้านที่เป็นด้านด้านแหลม ด้านแหลมคือด้านบนนี้นะครับจะเป็นด้านจมูกส่วนด้านล่างที่เป็นมุมป้านๆเนี่ยจะเป็นด้านคางนะครับเราก็จับให้มันตรงกัน แล้วก็เย็บทำการเย็บสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะครับโดยการเย็บเข้าด้านด้านฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เราจะทำการเย็บแบบนี้นะครับสอง สองครั้งนะครับ แล้วอันอันที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเย็บที่เป็นตัวช่องใส่ฟิลเตอร์นะครับ ครับ สำหรับช่องที่เป็นช่องใส่ฟิลเตอร์นะครับ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เพิ่มเติมจากหน้ากากตัวธรรมดาก็คือว่าเราจะต้องพับในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะเป็นเก็บรายละเอียดของ ที่ช่องใส่นะครับอีกทีหนึ่งในการพับแล้วก็เย็บ ใช้เข็มกัดกัดช่วยนะครับเพราะว่าจะได้ ตรง ขอบจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ เราทำการเย็บนะครับพับเย็บทั้งสองด้านนะครับให้เท่าๆกัน ตอนนี้เราจะได้ทั้งหมดสามชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นที่เป็นตัวสำหรับใส่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ชิ้นที่เป็นหน้ากาก ชิ้นที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ชิ้นที่สองนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนของการประกอบหน้ากากนะครับ ขั้นแรกของเราเนี่ยก็คือนำ หน้ากากชิ้นที่หนึ่งเนี่ยครับเป็นด้านที่ ด้านผิดนะครับเราจะไปด้านผิดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นด้านด้านด้านผิดของด้านนี้ประกบลงไปในด้านที่ถูกด้านนี้ แต่ทีนี้ว่าเราต้องสังเกตให้ดีว่าการที่จะประกอบลงไปเนี่ยมันจะมีอย่างที่แจ้งเบื้องต้นว่าจะมีด้านที่เป็นด้านแหลมที่คือสันจมูกแล้วก็ด้านที่เป็นด้านคางเนี่ยจะต้องพอดีกันนะครับ แล้วก็ทำการเย็บสองชิ้นนี้ไปก่อน สำหรับชิ้นฟิลเตอร์กับชิ้นด้านในนะครับเราจะทำการเนาไว้ก่อนนะครับเพื่อจะให้จะไม่ให้มันหลุดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกบชิ้นอีกชิ้นหนึ่งไปเพื่อจะให้กรอบแบบแมส หลังจากการทำประกอบในเรื่องของตัวช่องใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นปิด ชิ้นที่สองนะครับ เอาด้านผิดนะครับไว้ด้านบนประกบลงไปเหมือนกับทั้งครั้งแรก แล้วก็กลัดด้วยเข็ม ทีนี้เราก็จับนะครับให้ให้ได้ให้ให้ตรงที่เป็นตะเข็บ ทั้งสามอันนี้ครับอยู่กึ่งกลางทั้งคู่นะครับแล้วก็ทำการไล่เย็บลงมาใหม่ เพื่อเป็นการประกอบทีนี้เราเวลาเราเย็บปุ๊บเนี่ยเราจะเย็บแค่จากมุมนี้นะครับจนถึง มุมนี้นะครับทั้งสองข้าง มุมนี้นะครับเหลือช่องไว้สำหรับไว้สำหรับพลิกทางนี้ ทั้งสองด้านนะครับ จากการเย็บนะครับเราก็จะกะเข้ามาเวลาเย็บเนี่ย เย็บเข้ามาจาก ริมผ้านะครับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะครับเพื่อจะได้ให้มีพื้นที่ในผ้าเวลาเรากลับปุ๊บเนี่ยมันจะไม่หลุดหรือแตกง่ายนะครับจะได้มีพื้นที่ยึด ครับ หลังจากที่เราเย็บนะครับทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะคือด้านด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างที่เป็นคางนะครับตอนนี้เราจะเหลืออยู่ช่องที่เป็นสองช่องด้านข้างนี้สองช่องด้านข้างนี้เราจะทำการกลับนะครับโดยเอานิ้วเปิดเปิดโล แล้วก็กลับผ้า เข็มหมุนไม่ออก พลิกกลับด้าน เราก็จะได้ทรงหน้ากากแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นด้านที่ใส่ฟิลเตอร์ นี่นะครับ หน้ากาก ต่อไปเราก็จะมาทำการตัด ยางสำหรับทำสายคล้องหูนะครับโดยปกติเนี่ย ถ้าเราจะให้มันกระชับนะครับให้มันล็อกกับใบหน้าแล้วก็ป้องกันได้ดีขึ้นเนี่ยควรจะตัดให้สั้นนิดนึงอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า หรือถ้าเราบอกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยบางทีมันล้างเกินไปเราก็ต้องขยายเอามาเป็นหกประมาณหกนิ้วหรือหกนิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่ว่า เราต้องการให้คนใส่รู้สึกยังไงถ้าจะใส่ให้สบายก็ประมาณ หกนิ้วครึ่งนะครับแต่ว่าถ้ายิ่งยาวเนี่ยจะแจ้งว่ามันจะยิ่งไม่กระชับแล้วมันจะทำให้เกิดช่องที่ลมเนี่ยเข้าหาใบหน้าเราได้ง่ายกว่าที่เป็นแบบกระชับแต่ว่ามันก็จะได้อย่างเสียอย่างนะครับเราก็ต้องเลือกเลือกเอาว่าเราชอบแบบแบบไหนแต่เบื้องต้นตรงนี้เราใช้ประมาณหกนิ้วนะครับ นะครับ หลังจากที่เรากลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการพับเก็บตรงที่ไม่สวยเนี่ยเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปิ้นเข้าไปแล้วก็ใช้เข็มกลัดกัดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเวลาเย็บเนี่ยจะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เราก็เย็บไปเลย ยางที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะใส่ไปสักประมาณครึ่งเซนหรือ ศูนย์จุดห้า เซน หลังจากใส่ยางเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะทำการเย็บย้ำในช่วงของที่เป็น หูก่อนเพราะว่าเพราะยางเนี่ยถ้าเรายิ่งเส้นเล็กเนี่ยเวลาแรงดึงมากๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้หลุดง่ายเราจึงต้องย้ำตรงจุดที่เป็นตรงนี้มากๆหน่อย ทำการเย็บเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาลองดึงดึงตรงช่วงยางนะครับว่าแน่นดีไหมซับทดสอบ นะครับเสร็จแล้วเพื่อความเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเย็บอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านนอกเพื่อความสวยงามของตัวหน้ากาก นะครับโดยการเย็บรอบเลยครับ หลังจากเราเย็บเก็บทั้งทั้งสองด้านนะครับเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ครับ